แน่นอนต้องให้โอกาสเด็กว่าจะต้องได้เรียนจบ การศึกษาภาคบังคับและการศึกษาขั้นพื้นฐานแน่นอนค่ะแต่ถ้าหากเด็กมาไม่ได้หรือหยุดเนี่ยเราก็จะไปสอนเสริมที่บ้านหรือเอางานไปทำที่บ้านค่ะ
ส่วนตัวหนูแล้วหนูก็มีนะแบบนี้ แล้วก็เพื่อนของหนูก็ออกไปแต่งงาน ถ้าว่าพูดถึงตัวหนูเองนะหนูจะอายมากหนูก็ไม่เรียนอยู่แล้วหนูก็ออกไปดีกว่า
มันควรจะได้ เพราะว่าเด็กท้องไม่ใช่เด็กชั่วร้ายค่ะ ด้วยความอ่อนด้อยประสบการณ์ของเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะเขาก้าวพลาดพลั้งบ้าง ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้เตรียมเขามาอย่างดีเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องช่วยกันรับผิดชอบกับเขา อย่างน้อยๆเขาจะมีชีวิตคู่แบบไหนไม่รู้ แต่เรารู้ว่าเรามีแม่ที่มีคุณภาพคนหนึ่งที่จะสามารถเลี้ยงลูกได้ มียืนยันด้วยลำแข้งตัวเองที่จะเลี้ยงลูกเขาได้ค่ะ
ก็ถ้าคนที่เขาท้องก็ไปเรียนระบบทางเลือกได้ค่ะ
เมื่อเขาคลอดลูกเสร็จเขาก็มาเรียนตามปกติได้อย่างเงี้ยค่ะ
พี่คิดว่าเราพยายามผลักดันอย่างมากเรื่องที่จะให้เด็กที่มีปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์ในระหว่างเรียนเนี่ยได้เรียนต่อนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการจัดเขาเรียกว่าบรรยากาศที่เหมาะสม หรือสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการสนับสนุนให้เด็กคนนั้นเนี่ยกลับเข้าไปเรียนต่อ
สมมติมีเพื่อนเราท้องใช่ไหมครับเราก็ทำความเข้าใจกับเพื่อนในห้องเราด้วยว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้เพื่อนเราเกิดปัญหานะเราช่วยกันดูแลเพื่อนกันดีกว่าเหมือนปรับทัศนคติกับเพื่อนในห้องก่อนบางคนอาจจะมองเพื่อนแบบว่า เฮ้ยแบบคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมองไม่ดีแล้ว เราก็ควรที่จะเหมือนช่วยกันดึงเพื่อนแล้วก็แบบให้กำลังใจนะสู้ๆนะ